สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูมาทำอะไรคะ
มาแต่งหน้าให้แม่แจ๊คกี้
<laughs> ไม่เอายังไม่ถึงเวลาแต่งเลย อย่าไปเช็ดลูกมันใช้ไม่ได้แล้วถ้ามันไม่เขาบอกว่าห้ามส่องกระจกแตกมันจะไม่สวย มันจะเอไม่ขึ้นนะคะ
ใช่
อย่าทำนะคะ เชิญทุกคนเข้ามาดูเราเลยวันนี้
วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ มีโชว์ใหม่ของโนแล้วก็พี่กาฟิวด้วยนะคะ อย่าลืมเข้ามานะ
เข้ามานะ เข้ากลุ่มปิดนะคะทำการแสดงอยู่บ้านอะไร บ้านอย่าง
บ่หูจักบาน เอาหลุด
บ้านท่าลี
จังหวัด
บ้านท่าลี่มาดูหนูนะคะ อยู่บ้านท่าลี่ค่ะ
จังหวัด
บ้านท่าลี่อำเภอกุมภาวาปี
จังหวัด
จังหวัดอุดรธานี ว้าวพรุ่งนี้เราก็เดินทางไกลนะคะ ไปสระแก้วนะคะพรุ่งนี้จะไปสระแก้วนะคะ เดินทางไกลค่ะเกือบ 500 กิโลเลยนะคะ
ค่ะเรา เดินสายนะคะมากับวงเลยนะคะ
จะกินข้าวหรือยัง ยังไม่กิน ยังไม่กิน
กินเป็นอัน เอ้ยกินข้าวแล้ว
เอา
กินตอนเช้า
ตอนเช้า <laughs> ตอนแรงล่ะ กินหรือยังคะ
ตอนแรงยังไม่กินค่ะ
ทำไมไม่กินอะคะ
ตอนนี้ วันนี้มี
มีอะไร
โซมา
มีโซ่ใหม่โซ่หนูเหรอ
เดี๋ยว อย่าลืมหนูกับพี่กาฟิว
นก
อย่าลืมเข้ามาดูนะคะ
เซิร์ฟเซิร์ฟ
แบบเหมาก็300เท่าไหร่นะ300กว่า
เอาไม่ทำการบ้านเลยมาขายบัตรยังไงไม่ทำการบ้าน
<laughs> 300
39หรือเปล่า
339หรือเปล่า
หรือเปล่า <laughs> ไม่ 339
<laughs> แบบ ไม่เหมาหรือแบบอะไรอะแบบ
แบบ EP
EP นะคะ
ละเท่าไหร่
ก็ EP ละ190กว่าบาท
<laughs> 139หรือเปล่า
อ้าวเหรอ
รู้
139 บาทนะคะ
เห็นลองชุดใหม่ด้วยเมื่อกี้นี้ โอ้ย
แล้ววันนี้มีชุดไหม ไม่มี <laughs> วันนี้ แก๊ง4คน
สี่คนี
ม ซุกใหม่
เหรอ ชุดลายดอก
ลายดอก ลายสงกรานต์ เดี๋ยวรอดูถ้าอยากดูว่า เป็นโซอะไร แล้วโซอะไร ต้องเข้ามาดูที่ไลฟ์สดกลุ่มปิดวันนี้
ปิด นะคะ บ๊ายบาย พี่บ่า
<laughs>